ผมว่าคงจะมีแต่ธรรมชาตินี่แหละ ที่ทำให้เรารู้ว่าความสงบมีอยู่จริง ผมออกเดินทางจากที่พักช่วงค่ำเพื่อมาที่เขาใหญ่ให้ทันช่วงเวลาเช้า เพิ่งเริ่มเข้าฤดูหนาวแบบนี้อากาศคงจะเย็นแน่ ระหว่างทางขึ้นเขา รับรู้ได้ถึงบรรยากาศที่เย็นราว ยี่สิบห้า องศา มีหมอกบางๆ ระหว่างทางแสงสีส้มจากดวงอาทิตย์สาดส่องลงมาบนพื้นดิน เป็นสิ่งที่นักเดินทางอย่างผม ต้องการที่จะมาให้ทันช่วงเวลายามเช้านี้
ตอนนี้ผมอยู่ที่เขาใหญ่ครับ อยู่บนถนนเส้นที่ขึ้นเขาใหญ่ แต่ทีนี้ข้างหน้ารถติดเพราะว่าเอ่อเมื่อคืนอาจจะมีฝนตกลมแรงก็ต้นไม้ได้หล่นลงมาทับ ทุกคนที่ผ่านมาเส้นนี้เขาก็ลงกันไปช่วยนะครับ ระหว่างทางเห็นกิ่งต้นไม้อย่างเงี้ยล้มเยอะอยู่นะ ตอนนี้เราขึ้นมาก็เป็นเวลาที่เช้าเลยนะครับ หกโมงครึ่งอาจจะยังไม่มีเจ้าหน้าที่ได้เห็นเลยยังไม่ได้เก็บออกกำลังเดินมาดูน้ำตกเหวนรกบนเขาใหญ่นะครับ ก็เช้าขนาดนี้ก็ยังไม่มีนักท่องเที่ยวนะ ก็คงจะมีแต่ผมนี่แหละฮะ ไม่รู้รีบไปไหน มาแต่เช้าเลย ตะวันเพิ่งจะขึ้น แสงทองวันใหม่เพิ่งจะพ้นขอบฟ้า อืม และดูเหมือนว่าฝนจะตกเลยนะ นี่คือเส้นทางที่เรากำลังจะเดินไปน้ำตกนะครับ ก็ช่วงนี้มันเป็นแบบปลายฝนต้นหนาวนะครับ เพิ่งจะเริ่มเข้าหน้าหนาว อันนี้ก็ต้นเดือนพฤศจิกายน อากาศก็จะเย็น เริ่มเย็นแล้วครับ โหย เรามาเที่ยวเขาใหญ่ในช่วงต้นหน้าหนาวเลยอะ ถือว่าเป็นการเข้าฤดูที่เพอร์เฟกต์มากดูตรงนั้นดิ เห็นไหม โอ้ผมโคตรอยากเกิดเป็นลิงเลยอ่ะ ดูน้องชิลมากเลย น้องนั่งบนสะพาน บรรยากาศน่าจะดีมาก
เพลงที่ได้ยิน คงไม่เหมือน เพลงอื่นทั่วไป เพลงจากหัวใจ เป็นของขวัญในเธอผู้เดียว บทเพลงที่เก็บเอาดาวทุกด
ต้องรู้สึกขนาดไหนอ่ะ ที่นั่งมองลำธารเหมือนเหงามากอ่ะ
วงเขียนเป็นท่วงทำนองขับขานถักทอและเรียงร้อยคำจากหัวใจ บทเพลงที่เป็นดังคำสัญญา ว่าจะอยู่ข้างเธอตลอดไป ให้เพลงผูกพันสองใจ นานเท่านาน
การมาเที่ยวครั้งนี้ทำให้ผมรู้ว่า เราไม่ได้มีชีวิตเพื่อมีลมหายใจ แต่เรามีลมหายใจเพื่อที่จะมีชีวิตต่างหาก
ผมได้ยินเสียงน้ำแล้วนะ อยู่ใกล้ๆนี่แหละ ผมว่าอาจจะถึงละ นี่ไง ผมถึงแล้วน้ำตกเหวนรก ว้าว แต่เดี๋ยวก่อนนะ ผมว่า เนี่ยด้านหลังผมเนี่ย ผมว่า ผมน่าจะอยู่บนน้ำตกเลย ไม่ได้อยู่ข้างล่างนะฮะ เห็นไหมเพราะเพราะตรงนั้นอ่ะเป็นน้ำไหลลงหน้าผานะฮะ ผมว่าผมน่าจะต้องขึ้นไปอีก เดี๋ยวนะ นี่นี่นี่ น้ำตกเหวนรก สถานการณ์น้ำตอนนี้ปลอดภัย โอเค ถ้ามีเหตุ อะไรก็แจ้งได้นะครับ หนึ่งหกหกเก้า ไปต่อดีกว่าครับ เราอยากเห็นน้ำตกละ คุณรู้ไหม ก่อนจะถึงน้ำตกชั้นข้างล่างเนี่ย ผมได้ยินเสียงน้ำอ่ะ ผมตื่นเต้นเว้ย ขนผมลุกมากเลย มันเหมือนมันมีมนต์เสน่ห์อะไรบางอย่างที่ชวนให้ผมดึงดูด ต้องเข้าไปใกล้ขึ้น ใกล้มากขึ้นมากขึ้นนะนะ ดูดิคุณ พูดแล้วขนยังลุกอยู่เลย คือเสียงน้ำตกอ่ะ น่าจะใหญ่มากเลยนะน้ำตกที่เขาใหญ่ที่เนี่ย คือเสียงมันดังมาก พอมันดังอ่ะ มันทำให้แบบรู้สึกว่าเฮ้ย ที่นี่มันอลังการแน่เลย มันต้องแบบ ยิ่งใหญ่ครับ โอ้แต่คุณดูสิ ดูบันไดนะผมจะให้ดู โอ้ เราต้องเดินไม่รู้อีกกี่ขั้นกว่าจะลงไปถึง แล้ว ดูข้างหลังผมดิ โคตรสวยอลังการมาก นี่เป็นน้ำตก แห่งแรกของผมเลยนะที่ผมเห็นว่าใหญ่ขนาดนี้ จริงๆอาจจะมีใหญ่กว่านี้แหละในประเทศไทยแต่ที่นี่ คือที่แรก สำหรับสายตาของผม ตื่นเต้นมากครับไปดูข้างล่างกัน ดูดิสูงมากเลยฮะ ตอนนี้ที่ผมยืนอยู่ตอนนี้นะ <laughs> อยู่ข้างล่างน้ำตก เปียกครับเปียกหมดแล้ว คือถ้ามองดีๆก็จะมีละอองน้ำเต็มไปหมดเลยนะ เยอะแค่ไหนคุณลองดูนี่ดิ นี่ระยะห่างต้นไม้ กับน้ำตกนะครับอยู่ห่างกันพอสมควรเลยนะอยู่ห่างไกลอยู่ ต้นไม้เปียกตลอดเวลาเลย เหมือนได้โดนรดน้ำตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยอย่างเงี้ยถ้ามีน้ำนะ เย็นมาก